อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ภาพบาดตา PSG เอ็มบัปเป้ท่องราตรีกับนักเตะมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเงินถังของลีกเอิงมีหวังอกแตกตาย เมื่อคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวแสบถ่ายภาพร่วมกับโรดิโก้หัวหอกทีมเรอัลมาดริดขณะที่ทั้งสองท่องราตรีอยู่ในอิตาลี เอ็มบัปเป้ถูกต้นสังกัดประกาศขายในซัมเมอร์นี้หลังเจ้าตัวไม่ต่อสัญญาใหม่โดยเชื่อว่าเขาหวังย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดแบบฟรีๆในซีซั่นหน้าทันทีที่หมดสัญญากับแชมป์ลีกเมืองน้ำหอม ต่อการปัดลงน้ำหมึกเพิ่มเติมของหอกเฟรนช์แมนส่งผลให้เขาถูก PSG ขับออกจากทีมในการทัวร์เอเชียและถึงขณะนี้อนาคตของดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ถูกจับตามองมากขึ้นไปอีกเนื่องจาก PSG ประกาศไม่ส่งลงเล่นในซีซั่นหน้าหลังเจ้าตัวบอกปัดย้ายไปหากินในลีกซาอุดีอาระเบียแม้สโมสรจะตอบรับขายเขาให้กับอัลฮิลาลหลังได้รับการทาบทามด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลก กระทั่งล่าสุด PSG เหมือนถูกแทงใจดำเอ็มบัปเป้หวังย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนเนื่องจากโรดิโก้ได้โพสต์ภาพของตัวเองกับดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ขณะอยู่ในคลับแห่งหนึ่งที่ประเทศอิตาลี ต่อภาพใน ไอ จี ของสตาร์แซมบ้าเลเลโวเปิดเผยว่าสองหัวหอกพบกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายเอาไว้แต่แน่นอนว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันการพบกันครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งของเอ็มบัปเป้แม้เขาจะตกเป็นข่าวต้องการย้ายไปร่วมทีมมาดริดในซีซั่นหน้าก็ตาม ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังยังเชื่อว่ามาดริดพร้อมคว้าเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้เช่นกันหาก PSG ดีขายในราคาที่ย่อมเยาแทนที่จะเสียฟรีๆในซัมเมอร์หน้าเนื่องจากเอ็มบัปเป้เหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้น มาโกวาเรติพร้อมลงเล่นในลีกเอิงต่อไปหากอัลฮิลาลไม่สามารถตกลงค่าตัวกับ PSG ได้ สัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าอัลฮิลาลเจรจากับปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อคว้าตัวกองกลางวัย สามสิบ ไปเล่นในลีกซาอุซึ่งนักเตะก็เปิดรับข้อเสนอด้วยดี จากนั้นขั้นตอนสำคัญยังอยู่ที่การเจรจาเรื่องค่าตัวระหว่างสโมสร รายงานล่าสุดจากเลกิประบุการต่อรองไม่เป็นไปในทางคืบหน้าแต่อย่างใด สาเหตุสำคัญคืออัลฮิลาลไม่พร้อมจ่ายตามที่จำนวนที่ PSG เรียกร้องส่งผลให้การเจรจายืดเยื้อมานานกว่าสัปดาห์ แถมมีท่าทีว่าอดีตทีมดังฝรั่งเศสไม่ยอมลดราคาลงมาอีกด้วย หากอัลฮิลาลล้มเลิกแผนการเจรจาเชื่อว่าแวรติก็ไร้ปัญหาในการลงเล่นให้กับ PSG ต่อไป นอกจากนั้นหลุยส์เอลิเก้พร้อมอ้าแขนต้อนรับกองกลางวัย สามสิบ เพราะกุนซือชาวสเปนมองแข้งรายนี้จะทำให้ทีมแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนและพร้อมส่งลงตัวจริงในระบบแผงมิดฟิลด์สามคน กรณีดังกล่าวต่างจากสถานการณ์ของเอ็มบัปเป้เพราะหากแวรติไม่ย้ายบรรดาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรพร้อมอ้าแขนรับกองกลางรายนี้ในฤดูกาลหน้า บูโน่ลาส รอเสียบแทนโลลองบลอง หากกุนซือลายหลังพาลียงทำผลงานช่วงต้นฤดูกาลน่าผิดหวัง บลองเข้าไปทำหน้าที่แทนปีเตอร์บอส ก่อนช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกปลายปีที่แล้ว แม้ผลงานโดยรวมยังคงได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของสโมสร แต่ตอนนี้อนาคตเทรนเนอร์วัย ห้าสิบเจ็ด อยู่บนความไม่แน่นอน เลกิปเปิดเผยว่าสาเหตุมาจากเจ้าของทีมผิดหวังและไม่พอใจผลงานช่วงปรีซีซั่นทำให้ตอนนี้ทีมงานสโมสรเตรียมรอประเมินฟอร์มการเล่นช่วงต้นซีซั่นของทีมอย่างใกล้ชิด ลีกเอิงกำลังจะเปิดฤดูกาลใหม่ในสัปดาห์หน้า ซึ่งลียงต้องออกไปเยือนสตาร์บูกในสัปดาห์แรก ต่อด้วยการปะทะมองปริเย นิส แปแชและเลออัฟตามลำดับ สื่อดังแดนน้ำหอมระบุ หากผลงานของทีมไม่ดีหรือออกมาไม่เป็นส่ง มีโอกาสที่บลองจะโดนปลดสูงมาก แถมตอนนี้เจ้าของสโมสรเล็งไปที่บูโน่ลาสวัย สี่สิบเจ็ด สำหรับบูโน่ลาสโดนวูฟแฮมตันปลดพ้นตำแหน่งเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้กำลังทำหน้าที่เป็นกุนซือของโบตาโฟโกในลีกบราซิเลียน กัสเซโล ลูเกบ้าแจ้งไปยังประธานสโมสรโอลิมปิกลียงให้รับฟังข้อเสนอจากไอแบร์ไลซิก ไลซิกพยายามติดต่อซื้อตัวกองหลังวัย ยี่สิบ ของลียง แต่ โอ แอล ปฏิเสธข้อเสนอที่ทีมดังบุนเดสลีกายื่นไปให้ถึง สาม รอบ โดยครั้งล่าสุดเชื่อว่ามีมูลค่าประมาณ สามสิบสอง ล้านยูโร ล่าสุดฟุตแมกาโต้กับ อาร์ เอ็ม ซี รายงานตรงกันว่าลูเกบ้าได้แจ้งเรื่องไปยังจอห์นเทคเตอร์ประธานสโมสรให้รับฟังข้อเสนอที่ไลซิกยื่นมาให้ เพราะทางนักเตะมีแนวโน้มอยากย้ายไปบุนเดสลีกา ถือเป็นการส่งสัญญาณตรงไปยังเจ้าของทีม ซึ่งหลังจากนี้คงต้องชั่งใจและประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ โดยสื่อแดนน้ำหอมคาดว่าข้อเสนอรอบใหม่จากไลซิกอาจมีมูลค่า สามสิบ ล้านยูโร บวกโบนัสอีก ห้า ล้านยูโร และส่งนักเตะให้ลียงยืมใช้งาน หรืออาจเป็นข้อเสนอก้อนเดียว สามสิบห้า ล้านยูโร และมีส่วนแบ่งย้ายทีมในอนาคตอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งลูเกบ้าต้องลุ้นให้ลียงยอมรับฟังข้อเสนอ เพราะช่วงเดียวกันมีรายงานเผยไลซิกต้องเลือกคว้าคนใดคนหนึ่ง ระหว่างนารับวัยยี่สิบ หรือลุชชาเลล คิสไตด้าของเฟเยนูร์ด